นะครับผมชื่ออยู่ผมนั้นโซโลเกมเมอร์มิสเตอร์โซโลเกมเมอร์วันนี้ผมจะมา ใส่ก็เอ้ย เอาแล้วไงแล้ว โอ้ยแล้วเรา ว่านี่ เอาอะไรเจริญ เจริญพร แล้วก็นะครับ ฟอร์มไฟล์ดาวน์โหลด From user ไม่เอา in อืม พอไฟล์ โอเค อันนี้นะครับ ดูดิครับ สักครู่นะ What โอเค อันนี้นะครับ Save to file นะครับ สกิน โอเคไปต่อแล้วนะครับ ไป ทีนี้ไปที่นี่นะครับ เกมมาครับ โอ้ยเสียเวลาเปล่าๆเลย มาอันนี้กัน มันจะเสียไปเลยนะครับ อย่าแฮกเลยนะครับ ผมว่า แล้วผมมีเซิร์ฟหนึ่งนะครับ ที่จะมารีวิว ก็คือ ลุ้นนะครับ เซิร์ฟ ไทยนะ ใครอาจที่รู้แล้วก็กดแชร์ หรือกดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปของผมนะครับ คลิปของผมนะครับ แอดเลยนะครับ ลองกดเข้าไปเลยนะ กดต่อครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ